ข่าวสารเพื่อจาวลำปาง โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง
สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า กับรายการข่าวสารเพื่อชาวลำปางบ้านเฮา ทุกบ่ายวันเสาร์นะเจ้า วันนี้ก็มาปะกับน้องน้ำ น้ำเพชรมีฉลาด นักศึกษาฝึกประสบการณ์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางกั๋นแหมเจ้นเคยนะเจ้า วันนี้น้องก็จะเอาข้อมูลข่าวสารประเด็นตี้น่าสนใจ๋มาอัปเดตหื้อท่านผู้ฟังได้ฮับฟังกั๋นนะเจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นผู้ตี้ฮับฟังตาง FM 97 เมกะเฮิรตซ์ สวท. ลำปาง ตางเพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ตางช่องยูทูบตี้เป๋นพอดแคสต์ของเฮานะเจ้า ก็สามารถเข้าไปฮับฟังข้อมูลข่าวสารเป๋นภาษากำเมืองได้เลยเจ้า ข่าวแรกของเฮาวันนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นข่าวเกี่ยวกับก๋านแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลเนาะ โดยนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ประกาศขจัดวงจรยาเสพติดหื้อเป๋นวาระแห่งชาติ โดยผนึกกำลังและก็ถกแผนเร่งด่วน ย้ำนโยบายรัฐหื้อหน่วยงานราชการบูรณาการ และก็เป๋นเสาหลักในก๋านแก้ปัญหายาเสพติดต๋ามประมวลกฎหมายยาเสพติด ร่วมกับก๋านปราบปรามผู้มีอิทธิพล โดยยึดหลักเปลี่ยนผู้เสพเป๋นผู้ป่วย ในขณะตี้ผู้ค้าเนี่ยต้องปราบปรามอย่างเข้มข้น และก็ยึดทรัพย์ พร้อมทั้งถกแผนสามระยะเพื่อลดปัญหายาเสพติดในสังคม และก็หื้อประเทศไทยเนี่ยกลับมามีสถาบันครอบครัวตี้เข้มแข็ง โดยหื้อผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเป๋นเจ้าภาพหลักในก๋านแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจัง มีก๋านกำหนดเป้าหมายและก็ตั๋วชี้วัด โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายใน 1 ปี๋ ยาเสพติดจะต้องหมดไปจากประเทศไทย ซึ่งขณะนี้นายกได้ตั้งคณะทำงานแก้ปัญหายาเสพติดแล้ว โดยมีหื้อหมู่ทหารเข้าร่วมเพื่อตรึงกำลังพื้นตี้ในชายแดนตี้มีก๋านลักลอบนำเข้ายาเสพติด แล้วก็ขอเวลาหื้อคณะทำงานได้ดำเนินก๋านก่อนจะเปิดเผยรายละเอียดต่างๆ เจ้า ด้านนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดเผยว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นจะเดินหน้าทำงานเชิงรุก กำชับแล้วก็ดูแลชุมชน เพื่อลดปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยเร่งรัดปราบปรามในระดับจังหวัด ซึ่งจะฮีบดำเนินก๋านหื้อเร็วตี้สุดนะเจ้า เพราะว่าปัญหายาเสพติดบ่มีวันตี้จะจบสิ้น โดยต้องมีก๋านตั้งเป้าหมายหื้อถูกต้องเพื่อตี้จะลดความลำบากหรือว่าอุปสรรคตี้จะเกิดขึ้นในก๋านดำเนินก๋าน อู้เถิงยาเสพติด ต๋อนนี้ก็มียาเสพติดรูปแบบใหม่นะเจ้า ตี้มีก๋านนิยมนำมาผสมกั๋น ซึ่ง ปปส. ได้ออกมาเตือนแล้วนะเจ้าว่ามันเป๋นอันตรายเถิงชีวิตเลย ถ้าหากมีก๋านเอามาผสมกั๋นนะเจ้า โดยยาเสพติดตี้อู้เถิงนี่ก็มีจื้อว่า แฮปปี้วอเตอร์ แพร่ระบาดในหมู่ผับบาร์เนาะ สถานตี้ สถานบันเทิงต่างๆ ทั้งในกรุงเทพฯ แล้วก็ต่างจังหวัด นักขนาดเลยนะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีก๋านนำไปดัดแปลงผลิตภัณฑ์ชนิดผง หื้อไปใจ๊ในส่วนของก๋านผสมกับบุหรี่ หรือใจ๊ก๋านเผาเพื่อหื้อได้สูดดม หื้อได้มึนเมา เยียะหื้อเกิดอาก๋านเขิบเคลิ้ม หรือว่าตื่นตั๋วคึกคัก โดยก๋านตี้เอาสารเสพติดแต่ละประเภทมาปนกั๋นเนี่ย มันส่งผลต่อร่างก๋ายแบบรุนแรงขนาดเจ้า ถึงแม้ว่าจ้วงแรกๆ ตี้ใจ๊สารเสพติดชนิดเนี่ยเอามาผสมกั๋นเนี่ย มันจะเยียะหื้อมันม่วน มันจอย มันคึกคัก อะหยังจาใดก็ต๋าม แต่ว่าถ้าเอามาใจ๊เป๋นเวลานานเนี่ย มันจะส่งผลต่อร่างก๋าย และพฤติกรรมของผู้เสพเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นนะเจ้า แล้วก็จะสร้างปัญหาหื้อสังคมเนี่ยนักขึ้นตวย ซึ่งปัจจุบันก็มีข้อมูลนึ่งตี้น่าตกใจ๋เหมือนกั๋นนะเจ้า จาก ปปส. พบว่ามีก๋านลักลอบจำหน่ายยาเสพติด และก็สารเสพติดในโลกออนไลน์นักขึ้นนะเจ้า เช่น ไลน์ ทวิตเตอร์ หรือว่าเฟซบุ๊ก ก็เยียะหื้อละอ่อนเยาวชนเนี่ยสามารถเข้าเถิงยาเสพติดได้ง่ายขึ้น และก็ยังปะพฤติกรรมก๋านเสพยาเสพติดหรือสารเสพติดหลายชนิดเอามาผสมกั๋นเนี่ย ก่ำลังเป๋นตี้นิยมในหมู่วัยรุ่น โดยผู้ตี้เสพอ้างว่ามันเยียะหื้อเกิดอาก๋านมึนเมาม่วนจอย แล้วก็มันตอบสนองได้ดีกว่าก๋านเสพสารเสพติดแค่ตั๋วเดียวเจ้า มาต่อกั๋นตี้ข่าวตี้สองนะเจ้า เป๋นเรื่องเกี่ยวกับก๋านจัดเจ้าหน้าตี้เพื่อรองฮับนักท่องเที่ยวชาวจีนกับชาวคาซัคสถานนะเจ้า ตี้จะเดินตางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้น เนื่องจากรัฐบาลไทยมีนโยบายฟรีวีซ่าหื้อกับนักท่องเที่ยวชาวจีนและก็ชาวคาซัคสถาน ซึ่งเป๋นมาตรก๋านต๋ามมาตรก๋านก๋านกระตุ้นก๋านท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนนะเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 25 กันยายน 2566 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขานฮับกับนโยบายรัฐดังกล่าว โดยมีก๋านจัดตั้งก๋ำลังเจ้าหน้าตี้ตำรวจต่างๆ เช่น จัดเจ้าหน้าตี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตี้มีประสบการณ์ในก๋านทำงานในท่าอากาศยานตี้ประจ๋ำต๋ามด่านตรวจ บก. ต่างๆ มาปฏิบัติหน้าตี้จ๋ำนวน 150 นาย เพื่อรองรับก๋านหื้อบริการนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวคาซัคสถาน ซึ่งมีก๋านคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะเพิ่มขึ้นจาก 300,000 คนต่อเดือน เป๋น 500,000 คนต่อเดือน และในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานจะเพิ่มขึ้นจาก 10,000 คนต่อเดือน เป๋น 15,000 คนต่อเดือนเจ้า มีก๋านจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติก๋านส่วนหน้าเพื่อเพิ่มช่องทางก๋านสื่อสารและก็ก๋านดูแลนักท่องเที่ยว หื้อมีประสิทธิภาพนักขึ้น และก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที จัดช่องทางพิเศษในส่วนขาเข้า เพื่อรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวคาซัคสถาน โดยเฉพาะกลุ่มตี้เดินทางมาเป๋นกลุ่มใหญ่ หรือในลักษณะตี้เป๋นกรุ๊ปทัวร์ นอกจากนี้ก็จะมีก๋านดำเนินก๋านอย่างเข้มงวดกวดขัน บ่หื้อมีก๋านเอารัดเอาเปรียบ ก๋านก่ออาชญากรรมต่างๆ ต่อนักท่องเที่ยว รวมถึงก๋านกวดขันชาวต่างชาติตี้อาจเล็ดลอดแอบแฝงเข้ามากระทำผิดในประเทศไทยได้เจ้า ข่าวสุดท้ายของเฮาในวันนี้นะเจ้า ครม. อนุมัติงบกลางปี๋ ปี๋ 2566 รวม 2,310.26 ล้านบาท สนับสนุนค่าอาหารกลางวัน อาหารเสริมประเภทนม หื้อกับ อบจ. เทศบาลนคร เทศบาลเมือง สท. สำหรับไตรมาสตี้ 4/66 โดยนายชัย วัชรงค์ โฆษกประจ๋ำสำนักงานรัฐมนตรี ได้เปิดเผยกับก๋านประชุมรัฐมนตรี หรือว่า ครม. วันตี้ 18 กันยายน พ.ศ. 2566 ว่า ครม. มีมติอนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจ๋ำปี๋ พ.ศ. 2566 งบกลาง รายก๋านเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือว่าจ๋ำเป๋น ก็คืองบกลางปี๋ 2566 จ๋ำนวนทั้งสิ้น 2,310.26 ล้านบาท เพื่อเป๋นค่าใจ๊จ่ายเอาไว้สำหรับเงินอุดหนุนสำหรับก๋านสนับสนุนอาหารกลางวัน และก็อุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมประเภทนม หื้อกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่า อบจ. เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หรือว่า สท. นั่นเองเจ้า ต๋ามตี้กระทรวงมหาดไทยได้เสนอ โดยกระทรวงมหาดไทยจะนำงบกลางปี๋ 2566 ตี้ได้รับก๋านจัดสรรในครั้งนี้ไปชำระเป๋นค่าใช้จ่ายอาหารกลางวัน และก็จัดซื้ออาหารเสริมประเภทนมหื้อกับโรงเรียนในไตรมาสตี้ 4 ก็คือห้วงเดือนกันยายน 2566 เนื่องจากคณะรัฐมนตรีมีมติวันตี้ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 อนุมัติหื้อปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันหื้อกับละอ่อนเด็กเล็ก ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปี๋ตี้ 6 ในอัตราต๋ามขนาดของโรงเรียนต๋ามตี้กระทรวงศึกษาธิการเสนอ ส่งผลหื้องบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวัน และเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมประเภทนม ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2566 มีบ่เพียงพอ จึงมีความจ๋ำเป๋นเร่งด่วนหื้อกระทรวงมหาดไทยขอรับก๋านสนับสนุนเงินงบประมาณค่าใช้จ่าย พ.ศ. 2566 หรือว่างบก๋าง โดยรายก๋านเงินสำรองตี้จ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือเงินจ๋ำเป๋น เพื่อใช้จ่ายสำหรับเงินอุดหนุนสำหรับอาหารก๋างวัน แล้วก็อาหารชนิดนม โดยในก๋านขอจัดสรรงบก๋างปี๋ 2566 ครั้งนี้ มหาดไทยได้คำนวณค่าใช้จ่ายแจกจากจ๋ำนวนนักเรียนจริงในภาคเรียนตี้ 1/2566 สำหรับรายละเอียดรายก๋านเงินอุดหนุนวงเงิน 2,310,262,300 บาท จ๋ำแนกออกเป๋น 1 อาหารก๋างวันเด็กปฐมวัย 773,502,400 บาท 2 อาหารก๋างวันระดับประถมศึกษา 1,222,062,400 บาท 3 อาหารเสริมประเภทนม สำหรับระดับชั้นประถมศึกษา 314,697,500 บาท ส่วนค่าใช้จ่ายอาหารเสริมนมสำหรับเด็กปฐมวัย มหาดไทยได้ปรับแผนก๋านปฏิบัติงานและแผนก๋านใช้จ่ายงบประมาณเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายไว้แล้ว เป๋นจาใดกั๋นพ่องเจ้า สำหรับสามข่าวตี้น้องน้ำเอามาอัปเดตหื้อท่านผู้ฟังได้ฮับฟังกั๋นวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นเรื่องตี้จะว่าเข้มข้นก็เข้มข้นได้ แต่จะว่าเป๋นเรื่องใก้ตั๋วของเฮาของใครหลายๆ คนก็ว่าเป๋นจาอั้นได้เหมือนกั๋นเจ้า น่าเสียดายขนาดเจ้า วันนี้เวลาของเฮาก็หมดลงแล้วนะเจ้า เอาไว้ปะกั๋นใหม่กับรายก๋านข่าวสารเพื่อชาวลำปาง ทุกบ่ายวันเสาร์ ตาง FM 97 เมกะเฮิรตซ์ สวท ลำปาง ในเพจเฟซบุ๊ก และก็ตางยูทูบได้นะเจ้า สำหรับวันนี้น้องน้ำขอลาไปก่อน เอาไว้ปะกั๋นใหม่วันหน้า สวัสดีเจ้า
ข่าวสารเพื่อชาวลำปาง โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง